เพจผู้แปลเคล็ดวิชาแปลมั่ว ใช่ ถ้าหากไปที่เซียงซี ตอนผ่านจิงหลิง ก็ลองเข้าไปดูด้วยนะ จินหลิง ได้ ผมจะเข้าไป ขอให้คุณเดินทางปลอดภัย ขอบคุณ หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น ลาลา พูดคุยกันเรียบร้อยหมดแล้วเหรอ ค่ะ ที่คุณน้าบอกให้หนูบอกเขา หนูบอกไปหมดแล้วค่ะ ต่อไปก็ต้องมาคอยดูกันว่าเขาจะมีชีวิตรอดกลับมาเยือนจริงได้หรือเปล่า หวังว่าเขาจะไม่ทำให้ฉันผิดหวัง ท่านนายพลครับ เราจะไปไหนกันต่อ กลับเลยหรือเปล่าครับ ไม่ ออกเดินทางตอนนี้เลย เราจะไปจินหลิงกับเซียงซี ครับ หลายวันต่อมา จินหลิง ท่านนายพลครับ โดยส่วนมากแล้วภายในจินหลิงจะถูกควบคุมโดยตระกูลชนชั้นสูง และเนื่องจากมันอยู่ติดกับเซียงซี ตระกูลภายในทั้งหมดจึงมาจากเมืองต้าอู่จั่วที่อยู่ใกล้กับกุ้ยโจวครับ ท่านนายพลมาที่นี่เพื่อตามหาอะไรหรือครับ ผมจำได้ว่าผู้เฒ่าหวงก็อยู่ที่นี่ ท่านต้องการให้เขาช่วยหาไหมครับ เฉินเจียขวา ไหนจะให้ฉันพูดอีกกี่ร้อยกี่พันครั้งกันแน่ คนที่ฉันชอบไม่ใช่นาย และฉันไม่มีวันจะมั่นกับนายด้วย เจียหลาย ถ้าเธอไม่ชอบฉันแล้วเธอจะชอบใครได้ ฉันจะชอบใครแล้วมันเกี่ยวอะไรกับนายด้วย หน้าตาแบบนี้ ท่านนายพลครับ ผู้หญิงคนนี้หน้าตาคล้ายท่านมากเลยนะครับ หรือเธอจะเป็นคนทางฝั่งของแม่งั้นเหรอ ญาติฉันหรือว่าใคร หลายๆ เรื่องการแต่งงานของฉันกับเธอ ผู้อาวุโสเป็นผู้ตกลงกัน แม้เธอจะมีคนที่ชอบอยู่แล้ว แต่สุดท้ายคนที่เธอจะต้องแต่งงานด้วยก็เป็นฉันอยู่ดี เธอหนีไม่พ้นหรอก นาย ปล่อยมือฉันเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยสิวะ ใจเย็นๆ คุณคือ ไอเวนเอามือสกปรกของแกออกจากตัวหลายๆเดี๋ยวนี้ เฉินเจียขวา ฉันพูดกับนายชัดเจนมากแล้วนะ เรื่องของฉัน ฉันเป็นคนตัดสินใจเองมาโดยตลอด ฉันบอกว่าไม่แต่งกับนายก็คือไม่แต่ง นายเลิกยุ่งกับฉันสักที เฮ้อเฮ้อฉันไม่คู่ควรหรือไง แล้วมันคู่ควรอย่างนั้นเหรอ มันก็แค่ไอ้หน้าขาวที่ไม่มีภูมิหลังอะไรเลย ต่อให้มันพยายามทั้งชีวิตก็ไม่มีทางจะเทียบกับตระกูลเศรษฐีอย่างพวกเราได้ ในสายตาฉันมันก็เป็นแค่ไอ้ขี้หมาเปียกคนนึงก็เท่านั้น เขาคู่ควรแน่นอน คู่ควรที่สุด ไม่มีใครเทียบได้ ในโลกนี้ไม่มีใครที่จะเหมาะสมกับฉันไปมากกว่าเขาอีกแล้ว เธอตกลงเธอเป็นใคร ฉันเป็น คุณก็คือ พี่ชายที่ฉันตามหามานานแสนนานแล้วไงล่ะ หลายๆหวังว่าเธอจะไม่เสียใจภายหลังเพราะการตัดสินใจของเธอในวันนี้ ไอ้กระจอกแกรอฉันก่อนเถอะ ฉันไม่มีทางยอมให้แกมีชีวิตรอดออกไปจากจีนหลิงได้แน่ ฉันจะรอดู ไม่ต้องไปสนใจเขาพี่ชาย พี่มากับฉันก่อน ที่นี่ไม่เหมาะจะคุยกัน ฉันจะพาพี่ไปที่ที่หนึ่งก่อน แล้วจะพูดให้พี่ฟังอย่างละเอียด ท่านนายพลครับ เมื่อครู่เถ่าหวงโทรมาหาผม ขอให้ท่านนายพลไปช่วยเขาตรวจสอบ เขาขุดพบโลงศพทองสำริดที่ฐานของเราครับ หมู่บ้านปอจีเซียงซี ท่านนายพลเจียงมาแล้วหรือครับ คุณหวงพูดรายละเอียดของเรื่องนี้ให้ผมฟังอีกทีหน่อยครับ รายละเอียดก็คือ ในขณะที่กองกำลังของผมกำลังขุดเจาะพื้นดินอยู่นั้น ได้พบกับสิ่งผิดปกติเข้า นั่นคือโลงศพทองสำริด โลงนี้มีความแปลกประหลาดมาก โดยรอบไม่มีหญ้าขึ้นเลย และเมื่อมีคนเข้าไปใกล้จะส่งเสียงดังทันที ผมกลัวว่าจะเกิดเรื่องใหญ่ กำลังคิดจะติดต่อเบื้องบน แต่เจ้าฉุนบอกว่าท่านอยู่ที่นี่พอดี ท่านนายพลเจียง ผมจำได้ว่าคุณเคยมีประสบการณ์กำจัดปีศาจที่เหยียนโจว ดังนั้นผมก็เลยติดต่อคุณ
ผมจะไปดูกับคุณก่อน นำทางได้เลย
ฉันก็จะไปด้วย
เธออย่าได้ตกใจจนร้องไห้ล่ะ
ฉันเข้มแข็งจะตาย ไม่ร้องไห้ง่ายๆหรอก
ไปกันเถอะ
คิคิ นายพลหวงกลับมาแล้วเหรอครับ คนพวกนี้คือ ครับ ผมจะแนะนำให้รู้จัก ท่านนี้คือคุณเจียง ปรมาจารย์ฮวงจุ้ยที่ผมเชิญมาจากจินหลิง ครั้งนี้ท่านมาเพื่อช่วยเราจัดการลงทองสำริด คุณเจียงเหรอ นายพลหวงไม่ใช่ว่าผมจะว่าคุณหรอกนะ แต่นี่มันเรื่องของเขตแดนแถบกุ้ยโจวของเรา คุณไปเชิญคนนอกมา คงทำอะไรไม่ได้หรอกจริงไหมครับ อีกอย่างดูท่าทางเขาก็ไม่ได้อายุมากไปกว่าผมเสียด้วยซ้ำ และจะเป็นปรมาจารย์ฮวงจุ้ยได้อย่างไร เขาคงไม่ใช่พวก18มงกุฎหรอกนะครับ มันหาเรื่องตายแต่มันไม่ยอมตายคนเดียว อย่าเสียมารยาทปรมาจารย์เจียงมีฝีมือระดับสูง ไม่ใช่คนที่คุณจะมาพูดมั่วซั่วได้ ท่านปรมาจารย์เจียงครับ ได้โปรดให้อภัยในคำพูดที่ไม่รู้จักกาลเทศะด้วยเถอะนะครับ นายพลหวง เรื่องของเซียงเซี่ยของเราน่ะมันแปลกประหลาดมาก ใช่ว่าคนที่แค่เห็นสิ่งลี้ลับได้จะจัดการได้หรอกนะครับ โดยเฉพาะโลงศพทองสำริดที่ไม่แน่ข้างในอาจจะมีร่างของกษัตริย์อยู่ก็ได้ เราควรจะเชิญนักเวทมนต์ตระกูลเหมียวมามากกว่านะครับ
กลิ่นไอนี้ สัตว์กู่ที่เขาเลี้ยงกำลังดูดอาหารวิญญาณบนร่างกายของเขาอยู่งั้นเหรอ
คุณย่าคะ เดินช้าหน่อยค่ะ หืม คุณย่าอาฟู่มากันแล้วหรือครับ นายพลหวงผมจะแนะนำให้รู้จักนี่คือคุณย่าอาฟู่ นักเวทมนต์ผู้ยิ่งใหญ่จากตระกูลสือแห่งสร้างซื่อ ท่านตกลงว่าจะช่วยเราตรวจสอบลงสำริด อย่าพูดมากให้เสียเวลาพาฉันไปดูโลงศพนั่นเถอะ ครับครับครับเชิญทางนี้ครับคุณย่าอาภู เราก็ตามไปด้วยเถอะครับ
ทำไมไม่รู้จักทนุถนอมสตรีผู้บอบบางเอาเสียเลยฉันเกือบจะล้มลงอยู่แล้วนะ เธอเป็นใคร ฉันเป็นใครไม่สำคัญที่สำคัญคือคุณ อายุนตามมา หล่อมากหลังจากจบเรื่องนี้เราค่อยคุยกันนะ หนังจิ้งจอกเจ้าเล่ห์
ท่านนายพลเจียงมีเสน่ห์ไม่เบาเลยนะครับ
รีบตามไปเถอะ นี่มัน กักขังมังกรเหรอ เพจผู้แปลเคล็ดวิชาแปลมั่วอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ